สู้ได้นะถ้ามันงัดอะ
ใช่แล้ว
บอกแล้วว่าดูอินกูโนหนึ่งโห
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
สัตว์เล่นบ่อยมันหมายถึงว่าต้องชนะด้วยเฮีย
เออไม่เป็นไรมันก็เหมือนกูแหละฟุก
<laughs>
หายหมดเลยว่ะ
เนี่ยมาแล้ว
รอเลี้ยวอยู่นี่
ไม่เอาไม่เอา
บอดัมก็อยู่ บอดัมลงนะ
เออ
โอ้ยเหลือนกอีกเนี่ย
สู้เลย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 
อืม อืม ไม่ทันหรอกเพื่อน
เออมึงน่าสู้เลยเมื่อกี้กู skill กู cooldown ได้
Our Slayer Lane tower is under attack.
สัตว์ตีนกตั้งนานนี้อะแม่งพลิกเดียวเลยเฮ้ย
หมดจูนี้กูกลับก่อน
ว่างี้เลยเหรอ
เออ damage เราไม่ถึงว่ะ
อืม เอามังกรเนี่ย
เอาไปเลยกูกลับก่อน อ๋อเขาจะเตะ offlane เหรอ ทีมแม่งโคตรโลภเลยว่ะเลือกฮีโร่อย่างเงี้ย
Has been defeated.
ใช้ได้แล้วเนี่ย ก็ดีเหมือนกัน
Our middle lane tower is under attack.
ไป มี ulti นะ ซาได้นะ
อืม
เอาปะเอาปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
รอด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  ต่อยถอย สู้ได้นะถ้ามันงัดอะ
ใช่แล้ว
บอกแล้วว่าดูอินกูโนหนึ่งโห นี่ขนาดไม่ได้เล่นนานนะเนี่ย
นาคอนมานะนาคอนมานะ
เออมีโล่อยู่ สู้ได้นะไปปะ
เอาเดี๋ยวดิ เอาอีกเหี้ย
ป้องกัน
โอ้โหดูไม่ได้อะไรเฮีย
สู้ได้สู้ได้เนี่ยสู้ได้มีโล่แล้วเนี่ย
อ๋อ
เม็ด
โอ้ไม่เป็นไร เอามันให้ได้เอามันให้ได้
หลังมาหลังมา
เออเออคุ้มแล้ว
แวนหลังแวนหลัง
การตายที่คุ้มมากครับ
เฮียอย่าลายใจมันเลือกผู้หญิงเลยแต่
เฮ้ย เฮ้ยกูใจเดียวเว้ยโห เออ เฮ้ยมันอันตีใส่คีไปแล้วอ่ะ
The iron defense line has disappeared.
รอเยอะอยู่
ถอย
Send in the ballista.
เพื่อนมาหมดเราสามตัว
เออรู้แล้วรู้แล้ว
น่าถอยมึงไงอ่ะ
เออนี่แหละถอยกู <laughs> อันตีกูคูลดาวไว้เว้ย ต้องห่วง มึงยิงอันตีเขาพูดมาหน่อยดิไม่ต้องแล้วไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง สู้ไปสู้ไป
นะคะ โอ้โห
ไม่ได้วะ
โอ้กดโล่ไม่ทันวะ โดนซีซีไปดิกดโล่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยลึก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 
โทษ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 
วิ่งออกวิ่งออกเลยวิ่งออกเลย วิ่งออกเลยวิ่งออกไปเลย
Our Slayer Lane tower is under attack.
สวย เอามังกรได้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 ยืนยิงได้
ขอป้อมก่อนขอป้อมก่อน
อืมนาคอสนาคอสนาคอสอยู่นี่ โอ้กูอีก
มันจะมากูแล้วเดี๋ยว
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Your team has destroyed a tower.
ล่ามมังกรออก
จัดมาก่อนเดี๋ยวกูวิ่งไปเพื่อนลงไปแล้ว
โอ้ย โหแม่งดูแม่งลุมฟันกูดิ โอ้โหไม่ทัน ดันคีปไปไฟก็ได้มึงเกิดมาไอ้มึงกลับบ้านเสร็จมึงดันบนเลย โดนอยู่นะ
แน่โดนอยู่นะกูว่าตีกูอะ
เออ
อืม
Nice assisting.
มีรังบับมีรังบับ
เฮียเอ้ยพลิกไม่ทันแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดันป้อมเอา
Your team has destroyed a tower.
ดักได้ปะ
ดักลีดักลี
อืม
รีเหรอ
อืมดี
เออว่ะ เอาได้นะ
Slayer
หลบว่ะไปเถอะไปเถอะถอยเลยถอยเลย
เราติดเคิร์ดอยู่
ไม่เป็นไร
นาคอส นาคอสรอเลี้ยวอยู่นี่
เออเออ
Our Dragon Lane tower is under attack.
เอาอยู่กับกูอีก
นาคอนมานาคอนมา
มีล้าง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  จะไล่ป่ะ
Dark Slayer has been summoned.
ได้ได้ถ้ามันเนี่ยนะ
เออกูดักให้ ไม่ทันละ
Your tower has
เอ็นดอร์มาเอ็นดอร์ไป
เราดันบนเลยก็ได้เมื่อกี้คลิปมึงไม่ได้ปล่อยไว้ใช่ป่ะ
เอ็นดอร์มันถือไอ้นี่ไหม
สวยสวย
เอ็นดอร์ถือดาร์กไอ้เหี้ย
ถอยถอย
You have been defeated.
ไอ้เหี้ยมันไม่เข้าไม่มันเข้าทำไมวะ มันล้างพอดีวะได้ป้อมกลางไปเลย
Your team has
ทำไมไม่เอาเงินเหรอวะ
ฮะ กูจ้องจะฆ่ารอเลี้ยวอยู่
ไอ้มึงนี่แม่งแค้นฝังหุ่นนี่ว่ะ
มึงเอาเลย
Onslaught.
เอาได้นะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ไม่ถึงวะ ป้อมได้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 อีกป้อมกลางมันกันแน่แต่ป้อมนี้น่าจะได้
อืม
Your team has destroyed a tower.
สวย ดีแน่ ถอยมาได้ รอคีปมาไหม เอาเงินเอาเงิน
อืม
ไม่รอเลี้ยวได้ข้างบนอ่ะ
ไม่โดนเหรอ
ไม่เป็นไร
กลับไปกันบ้าน Onslaught.
อันติกูคูดาวไว้กูไม่ซีเรียส ไอ้ กูชอบกดไปโดนซื้อของทุกทีเลยว่ะ ไม่ได้หรอกดักด้วย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอาดักด้วยเอาดักด้วยไม่คุ้ม
ไม่มีใครเอาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปแป๊บนึง โอ้ไม่ทันวะ
You have been defeated.
ไอ้เหี้ยไม่คิดว่ามันจะเข้ากูไอ้สัสนึกว่าจะไปรอเอาอีรันดอร์อยู่
นาคอสแยกดันว่ะ
มึงขึ้นไปด้านบนเลยเดี๋ยวกูกันให้ ขึ้นไปด้านบนขึ้นไปด้านบน วายมึงรอเคลียร์กลางไป
อันนี้ช่วยกัน
ได้
กูดันสองชุดน่าจะตามไปทัน สวย วอร์มให้ถ้าทันนะ
Bloodbath. Shut down.
สวย
Double kill. รวมตัวเตรียมบวก Double
ตีป้อมไหวปะวะ ไม่น่าไหวปะไป
เลนมังกร ระวังด้วย
อ้าว คุ้มจริงไอ้เหี้ย จบเลยทีนี้
Assist. Nice assisting.
คลิปเดินช้าจังวะ เราได้กำไรอย่างเนี่ย
ยังเท่าทุน
เออ
เท่าทุนเหรอโอ้โหแย่ว่ะแม่งเอ้ย
เท่าถึง
<laughs> แย่จะวัดเลย
เฮ้ยขาดทุนด้วย
จริงปะเนี่ย
ขาดทุนด้วย เออขาดทุนดาวหนึ่ง
เหรอ
จริงเหรอวะ
โอ้ 33% ว่ะใช้ได้ใช้ได้เอรันดอร์เล่นเป็น